สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ พบกับผม นายศราวุฒิ ชื่นชมอีกนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ อีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือ ผมมี ได้รวบรวม ความรู้ความสามารถของผมแล้วก็ประสบการณ์ชีวิต จนกลั่นออกมาเป็น กิจกรรมพื้นฐานการดำเนินชีวิตหรือ ถ้าทุกคนได้เอาไปพิสูจน์ได้ทดลองทำแล้วจะเรียกได้ว่าเป็นทฤษฎี การดำเนินชีวิตที่ดีเลยก็ว่าได้นะครับ มันหมายถึงอะไร ผมกำลังจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยล้มเหลวในชีวิต นะฮะ หรืออาจจะสำเร็จในระดับหนึ่งด้วยซ้ำ อย่างที่คลิปก่อนๆที่ผมถ้าใครติดตามนะถ้าใครเคยฟังหรือใครรู้จักผม ก็จะรู้ว่าตัวตนของผมทำอะไรอยู่บ้างนะฮะ ผมก็จะเล่าคร่าวๆให้ฟังว่าผมเกิดจาก บ้านนอกนะเป็นเด็กบ้านนอกเกิดที่จังหวัดยโสธรบ้านเชือกใหญ่นะอำเภอเมืองตำบลเดือดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ แต่ทีนี้ก็ผันตัว โดยการ แม้กระทั่งทำงานก่อสร้างนะทำงานก่อสร้าง ตั้งแต่สมัยโอ้ ทางด่วน บางนายังไม่ทำนะผมไปทำทางด่วนบางนานะฮะ คิดดูนานไม่นานแล้วก็ เปิดอู่ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ทำสีรถยนต์ เรื่องทำเรื่องรถยนต์เนี่ย ผมนี่เหมือนกับที่ทำเนี่ยเหมือนโรงงานผลิตรถยนต์เลยนะผมรื้อทุกสิ่งทุกหยดทุกส่วนออกมาเลย ซื้อรถเก่าๆซากรถมาคันหนึ่งรื้อออกถอด รื้อทั้งคันอ่ะถอด ล้อถอดเครื่องถอดกระบะถอดหัวเก๋งถอดตัวถังถอดอะไรออกแล้วก็ประกอบเข้ามาใหม่ทั้งหมดกลายเป็นรถ ใหม่ทำสีใหม่เอี่ยม ใช้ได้ปกตินะ ทำถึงขนาดนั้นจนผันตัวมาเป็น ผู้จำหน่ายรถยนต์มือสองนะครับทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้ง เครื่องรถไถรถยนต์คูโบต้าอะไรก็ว่ากันไปทุกอย่างนะเพราะว่ามัน มันจนนะ ทีนี้พอทำมาระดับหนึ่งแล้วทีนี้มันมันขาดทุน ผมก็เลยสรุปให้ให้ฟังว่ามันขาดทุนเพราะความโลภของผม เพราะกิเลสตัณหาเนี่ยผมก็เลยจะสืบเนื่องเข้ามาในประเด็นที่ผมจะคุยในวันนี้ว่าคนเราเนี่ย ต่อให้คุณเริ่มต้นยังไงมาหรือต่อให้คุณต่อสู้ยังไง แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่เป็นเคล็ดลับเป็น the secret มากๆเลยที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนนะครับถ้าใครที่รู้หรือยังไม่รู้ ก็ถ้าใครรู้ก็เน้นย้ำนะครับถ้าใครยังไม่รู้ก็ลองไปปฏิบัติดูนะครับว่า เราควรจะทำยังไงถึงจะมีความสุขและก็มีความสำเร็จไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่าบางคนก็ยังบอกว่า ความสำเร็จจริงไม่มีหรอก เพราะว่าคนเรามันกิเลสตัณหาไม่มีที่สิ้นสุด ตอนนี้คุณไม่มีเงิน พอคุณมีเงินหนึ่งร้อยคุณก็อยากได้พันพอคุณมีหนึ่งพันคุณก็อยากได้หมื่น อยากได้แสนได้ล้านสิบล้าน ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านมันจะไต่ระดับไปเรื่อยๆครับ นี่คือ มนุษย์ ครับแล้วทีนี้ มันมีอยู่สิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่า ถ้าคุณทำสิ่งนี้แล้วปุ๊บคุณจะมีความสุขในระดับของคุณ นะซึ่งผมค้นพบในตัวของผมเอง แล้วก็ ด้วยหลักการของพุทธศาสนานะครับผม ในในผมถือว่าผมเรียนมาทางสายพุทธศาสนาคือโรงเรียนมหามกุฏ ราชวิทยาลัยนะ ก็จะเป็นโรงเรียนของพระสงฆ์ในเริ่มต้นนะครับแต่พอมายุคสมัยทุกวันนี้ก็มาสอนคฤหัสถ์ด้วยก็สอน สอนสอนในหลักธรรมเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็พุทธศาสนาทุกคนก็รู้ว่าเป็นการดำเนินชีวิตที่ดีนะผมเลยสรุป คร่าวๆ ให้เอาไปปฏิบัติจริงใช้จริงเกิดผลจริงซึ่งผมทำแล้วผมได้ประโยชน์จากตรงนั้นนะผมก็เลยอยากแชร์ความรู้ในส่วนนี้นะครับเนี่ยทุกคนมาถึงตรงนี้ทุกคนก็อยากรู้แล้วคงอยากจะรู้แล้วว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ ก็คือ ในกิจกรรมพื้นฐานการดำเนินชีวิตของผมเนี่ย ก็คือ ผมได้กำหนดเอาข้อที่หนึ่งคือ ทุกคนต้องทำสมาธิครับ เพราะอะไร เพราะว่าการทำสมาธิจะทำให้คุณเกิดจิตว่างแล้วเกิดสติปัญญา ตรงนี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นของคนที่จะมีความสำเร็จหรือมีความสุข บางครั้งคนเรานี่มีความสุขแต่ยังไม่รู้ว่าตัวเองมีความสุขเหมือนตอนผมที่ตอนสมัยเป็นเจ้าของเต็นท์รถยนต์ก้าวถึงระดับนั้นแล้ว นะมีลูกน้องหลายคน มีรถยนต์ ขับมีคนขับ ผมต้องตระเวนไปตามต่างจังหวัดไปตามหัวเมืองเพื่อที่จะซื้อรถขายรถเพื่อติดต่อทำธุรกิจการค้า เนี่ยไม่ได้ซ่อมรถแล้วฮะช่วงนั้น ผมยังไม่ไม่รู้ว่าตัวเองมีความสุขยังดิ้นรนอยู่ต่อไปผมเชื่อว่าหลายๆคนที่กำลังทำธุรกิจหรือกำลังทำงานอะไรบางอย่างก็คงจะเป็นเหมือนผมนะ เพราะฉะนั้นแล้วผมเลยอยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าในณเวลานี้ณเวลานี้ หรือย้อนกลับไปถ้าคุณย้อนกลับไปได้ว่าณเวลานั้นถ้าคุณรู้ว่าคุณมีความสุขคุณลดความอยากของคุณลงมานิดนึงแล้วคุณจะเห็นตัวตนของคุณแล้วคุณจะเจอความสุขนะครับดังนั้นผมจึงกำหนดมาเป็นข้อที่หนึ่งในกิจกรรมพื้นฐานการดำเนินชีวิตชีวิตนะว่า คุณต้องทำสมาธิ ผมยกตัวอย่างอย่างหนึ่งว่าการทำสมาธินี่ มันเกิดขึ้นได้ในทุกคนนะทุกคนไม่รู้ว่าตัวเองมีสมาธินะ บางคนนี่ไม่ได้ฝึกแต่สมาธิเขานั้นมีในตัวตนของเขาผมเชื่อว่าคนที่ทำสำเร็จในชีวิตหรือคนที่มีความสุขในชีวิตเขามีสมาธิในตัวตนของเขาเอง โดยเขาไม่รู้ตัวโดยซ้ำบางครั้งนะ มันยังไงมันคือยังไงเพราะว่า ถ้าคุณมีสมาธิแล้วคุณจะเกิดปัญญา จิตคุณจะว่าง ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆว่า สมมุติว่าคุณลืมกุญแจรถยนต์กุญแจรถหรือลืมอะไรบางอย่าง ผมถามว่าคุณทำยังไงถึงนึกออก ผมเชื่อว่าทุกคนทำเหมือนเหมือนกัน บางคนก็จะวุ่นวุ่นหาถามคนนู้นทนถามคนนี้หาตรงซอกนู้นตรงนี้หาตรงนู้นตรงนี้ตรงตรงตรงนี้ตรงอะไรก็แล้วแต่ที่คุณที่คุณลืมสิ่งของนะ แต่สุดท้ายแล้ว คุณจะหยุดนิ่งๆสักระยะหนึ่งหรือบางคน นิ่งๆหลับตา นึกนั่นแหละครับคุณเลยนึกออกว่าอ๋อ มันอยู่ตรงนั้นเองเนี่ย นี่คือการทำสมาธิสั้นๆที่ โดยธรรมชาติของมนุษย์เกิดขึ้นเองโดยไม่รู้ตัวแล้วคุณลองนึกดูเอาเองแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าคุณนั่ง เป็นสิบนาทียี่สิบนาทีเป็นชั่วโมงชั่วโมงเหมือนกับพระวิปัสสนากรรมฐาน คุณจะคิดอะไรออกบ้างจิตคุณจะว่างขนาดไหนแล้วมันจะเจ๋งขนาดไหนครับนี่คือสิ่งที่ผมทำแล้ว ผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนทำแล้วสำเร็จ คุณลองสังเกตดูนะครับว่าพระ ส่วนหนึ่งเป็นคนไม่ดีมาก่อน แล้วพอไปบวชเป็นพระ กลายเป็นคนดีดีประเสริฐด้วยครับดี กว่าคนปกติทั่วไปด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขารู้ว่าเขาเคยทำเลวมาแล้ว แล้วพอเขามาทำดีปุ๊บเขาจะสรรเสริญเขาจะมีความที่จะ ปลื้มปิติเป็นอย่างล้นพ้น นะเขาจะลืมความชั่วร้ายของเขาไปเลยลืมความเลวของเขาไปเลยเนี่ยนี่คือสิ่งที่สำคัญเลยผมเลยกำหนดมาเป็นข้อที่หนึ่งว่าคนเราที่จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องเป็นคนดีก่อนที่เป็นคนดีได้คุณต้องมีปัญญาคุณต้องรู้จักว่าความดีนั้นคืออะไรนะแล้วความดีนั้นทำยังไงเดี๋ยวผมจะเล่า ในข้อถัดไปนะเอาย้อนกลับมาที่ข้อที่หนึ่งว่า ในเมื่อคุณลองฝึกสมาธิลองทำสมาธิ มันไม่ใช่อาจจะไม่ใช่แค่การนั่งตัวให้ตรงดำรงสติให้มั่นขาขาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายนะ มันไม่ใช่แค่การทำอย่างนั้น มันอาจจะ ทำได้หลายวิธีอย่างเช่นพระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ว่าการเดินการยืนการนั่งการนอนทุกอิริยาบถของร่างกายหรือแม้กระทั่งถ้าคุณฝึกแล้วคุณ เข้าใจถึงการทำสมาธิแล้วนี่ มันเป็นอะไรที่ทุกวินาทีทุกอิริยาบถของคุณนั่นคือคุณต้องเจริญสติคือการทำสมาธิเมื่อคุณทำได้ถึงขั้นนั้นแล้ว คุณจะหลุดพ้น จากความทุกข์ทั้งปวงนั่นคือนิพพาน นะฮะ หรือบางครั้งคุณย้อนกลับไปคุณไม่ถึงขั้นนิพพานคุณยังมีความทุกข์ยังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณพึงพิจารณาอยู่ ทุก ขณะจิตทุกอิริยาบถของคุณนั่นแหละ คือการเจริญสติ แล้วคุณจะไม่ขาดสติ คุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จนะฮะ เอาละทีนี้ข้อที่หนึ่งผมขอผ่านไป ถ้าเดี๋ยวผมจะ ถ้าใครสงสัยผมจะอธิบายให้ inbox เข้ามาหรือว่า สอบถามผมมารายละเอียดทีหลังนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปคลิปมันจะยาวเกินไปจะน่าเบื่อนะครับ ผมจะสรุปสั้นๆให้จบ ในวันนี้ก็คือเรื่องกิจกรรมพื้นฐานการดำเนินชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งแรกที่ทุกคนควรจะทำควรจะบอกลูกบอกหลานหรือบอกใครๆก็แล้วแต่ที่ฟังณตอนนี้ที่ได้ดูเนี่ยคุณจะเริ่มทำได้แล้วนะฮะ ส่วนตัวผมผมเริ่มทำแล้วผมมีความสุขมากนะ แล้วข้อที่สองทีนี้ ข้อที่สองสืบเนื่องจากข้อที่หนึ่งเมื่อคุณมีสติ มีปัญญาแล้ว ให้เอาสติปัญญานั้นมากำหนดเป้าหมายกำหนดการดำเนินชีวิตนะ ข้อที่สองคือการกำหนดเป้าหมายการดำเนินชีวิต ถ้าคุณไม่มีสติปัญญาถ้าคุณไม่คุยกับตัวเองถ้าคุณไม่ตกผลึกทางแนวความคิดเป้าหมายที่คุณตั้งไว้มันจะไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงที่กลั่นออกมาจากใจของคุณที่เป็นความรู้สึกของคุณที่เป็นสิ่งที่คุณชอบเป็นสิ่งที่คุณต้องการเป็นสิ่งที่คุณเกิดมาในชีวิตนี้ในครั้งนี้นี่ในโลกใบนี้นี่คุณจะมาทำอะไร อ่าเดี๋ยวผมจะมีคำถามในคลิปต่อๆไปนะว่าคุณเกิดมาทำอะไรเกิดมาเพื่ออะไรแล้วคุณจะจากไปจากโลกนี้ อย่างไร นี่นี่ผมจะมีคำถามแล้วผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะ แล้วผมมีวิธีการ เมื่อคุณมีสติปัญญาเกิดจากสมาธิในข้อที่หนึ่งแล้วคุณมาคุยกับตัวเอง แล้วคุณก็สรุปกับตัวเองว่าคุณชอบอะไรแล้วตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ผมอยากให้ทุกคนตั้งเป้าหมาย จากณตอนนี้ จนถึงคุณตาย จนถึงตายเลยจนถึงคุณสิ้นชีวิตเลย แล้วเขียนมันออกมา เขียนมันออกมาเป็นตัวหนังสือเขียนออกมาเป็นตัวเลข คุณอยากทำอะไรคุณอยากเป็นอะไร คุณอยากอยู่แบบไหนคุณอยากมีบ้านแบบไหนคุณอยากมีรถกี่คันมีเมีย แบบไหนมีลูกยังไงมีเงินเท่าไหร่เป็นจำนวนเงิน แล้วระบุวันเวลาให้ชัดเจนคือถ้าคุณเขียนชัดเจนมากเท่าไหร่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นขึ้นกับคุณชัดเจนขึ้นเป็นเงาตามตัวถ้าคุณเขียนมันคลุมเครือ สิ่งที่คุณได้รับผลที่คุณได้รับมันก็จะคลุมเครือ ในเป้าหมายการดำเนินชีวิตของคุณนี่ ขอให้ ในข้อนี้นี่จะเป็นข้อที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันต่อให้คุณมีสติมีปัญญาแล้วถ้าคุณไม่เขียนตัวนี้มันจะไม่คุมสติปัญญาของคุณแล้ววันหนึ่งคุณจะหลุด คุณจะหลุดกลับไปในอบายมุขหลุดไปในกิเลสของคุณอีก ครั้งหนึ่งเป้าหมายนี้เปรียบเสมือนได้ว่าเป็นกรอบทางแนวความคิดของคุณว่าในสติปัญญาของคุณนี่ให้คิดแต่สิ่งที่ดีมีประโยชน์แล้วก็เอื้อกับตัวของคุณเอง นะ อ่าไม่ใช่ว่าคุณ ไปเจอนู่นนั่นนี่แล้วคุณก็จะหลงมันจะเสียเวลาเพราะผมขอย้ำอีกอย่างนึงว่าชีวิตคนเรามันสั้น นะแล้วทีนี้เอาละทีนี้เมื่อทุกคุณได้เป้าหมายการดำเนินชีวิตที่ดีแล้วก็แจงมาเป็นระยะสั้นครับ ระยะวัน ระหว่างวันว่าคุณมีเป้าหมายในระหว่างวันอะไรระหว่างสัปดาห์ระหว่างเดือนระหว่างปี แล้วมันก็จะสืบเนื่องไปห้าปีสิบปีจนถึงคุณตายในเป้าหมายการดำเนินชีวิตใหญ่ของคุณนะเอาละ เมื่อเราผ่านสติปัญญาการทำผ่านการทำสมาธิในข้อหนึ่งผ่านการ เขียนเป้าหมายการดำเนินชีวิตในข้อสองมาถึงข้อที่สามครับ เป็นเรื่องของวินัย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกำกับควบคุมข้อที่สองอีกครั้งหนึ่งอีกชั้นหนึ่งนะตัววินัยนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญนะมันจะมีในคลิปที่หนึ่งที่ผมได้ศึกษาได้ เรียนจาก YouTube นะ เขาบอกว่า ใช่ คุณเกิดมาคุณจะทำอะไรก็ได้ คุณจะเป็นอะไรก็ได้ แต่ ถ้าคุณไม่มีเป้าหมายและไม่มีวินัย คุณจะไม่ ไปไหนคุณจะอยู่ที่เดิมหรือแย่ลงกว่าเดิม นะแต่ตัวเป้าหมายนี่แหละถ้าคุณมีเป้าหมายและมีวินัย ตัววินัยนี่แหละจะควบคุมเป้าหมายของคุณให้ไปสู่ความสำเร็จ นะฮะ นี่ก็เป็นอีกบางช่วงบางตอนเดี๋ยวผมจะเล่าในคลิปถัดๆไปนะว่าเจาะลึกลงไปรายละเอียดนะทีนี้ เมื่อคุณมีวินัย ผมขอยกตัวอย่างเอาวินัยนี้ ให้คุณทำเป็นบัญชีรายรับรายจ่าย ตัวนี้จะเป็นตัววินัยที่ ส่อให้คุณ ได้เห็นภาพชัดเจนว่าในสิ่งที่คุณทำเนี่ยการจดบันทึกรายรับรายจ่ายหรือบันทึกกิจกรรมของคุณเนี่ย มันจะส่งผลให้คุณได้รับรู้ได้สมองของคุณเนี่ยได้รับรู้ว่ามันกำลังก้าวไปสู่เป้าหมายของคุณทีละก้าวทีละก้าวทีละก้าวจนในที่จนในที่สุดมันถึงเป้าหมายของคุณที่กำหนดไว้นะถ้าคุณไม่กำหนดเป้าหมายในของคุณผมย้อนอีกหน่อยนึง คุณจะไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่คุณจะสำเร็จแล้วคุณจะไม่มีกำลังใจ ในการต่อสู้ชีวิตในการดำเนินกิจกรรมตามเป้าหมายของคุณก็เหมือนหลายๆคนที่ทำไปแล้วท้อทำไปแล้วไม่รู้ว่าตัวเองสำเร็จเหมือนกับผมที่ผ่านมาเหมือนกับหลายๆคนที่ผ่านมาว่า มันเคว้งคว้างคือมันมันงงไปหมดนะมันไม่มีกรอบไม่มี อะไรที่มาควบคุมตัวเองชัดเจน เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตชัดเจนเป้าหมายก็เหมือนเส้นทางที่เราจะรู้แล้วว่าเราจะเดินทางไปยังไงนะเดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดลึกนะเอาวันนี้เอาให้จบเรื่องกิจกรรมพื้นฐานการดำเนินชีวิตผมจะเล่าให้จบในสี่ข้อนะมีแค่สี่ข้อแค่นั้นเองตอนนี้มาถึงข้อที่สามแล้วเรื่องวินัยแล้วก็การทำบัญชีรายรับรายจ่ายตัวบัญชีรายรับรายจ่ายหรือการจดรายละเอียดบันทึกของคุณเนี่ย คุณต้องทำตรงไปตรงมานะอย่าหลอกตัวเองนะครับว่าคุณจ่ายอะไรไปบ้างคุณมีรายรับอะไรบ้างอ่า แล้วคุณจ่ายอะไรไปบ้างอย่าหลอกตัวเองนะครับแล้วคุณเขียนจดบันทึกลงไปว่าคุณอย่าหลอกตัวเองอ่าเขียนตามความเป็นจริงมันได้เท่าไหร่มันทำยังไงเขียนไปเลยนะแล้วคุณมาสรุป ในราย เดือนรายวัน รายสัปดาห์รายปีคุณจะเห็นผลต่าง หลายๆคนอันนี้เป็น แนวทางการดำเนินชีวิตของในหลวงด้วยนะครับ ก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นปรัชญาของท่านนะครับเป็นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหนึ่งในนั้นก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายแต่ผมสืบเนื่องต่อเนื่องไปด้วยว่าคุณต้องจดบันทึกด้วย นะฮะบันทึกการเคลื่อนไหวของคุณในแต่ละวัน ในแต่ละอาทิตย์ในแต่ละเดือนแต่ละปีแล้วคุณจะสรุปมีข้อสรุปให้ชัดเจนนะว่ารายรับรายจ่ายหรือว่าการทำงานของคุณมันเห็นผลขนาดไหนนี่โอเคพอเข้าใจนะครับเดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดลงลึกผมมีขั้นตอนมีวิธีการอ่าซึ่งผมจะเล่าในคลิปต่อๆไปเจาะรายละเอียดทีละข้อเลยก็ได้ ซึ่งวิธีการบางครั้งพูดมันง่ายนะครับแต่ทำอย่างเช่นทำสมาธินี่บางครั้งใครๆก็รู้ว่าทำสมาธิแต่เอาเข้าจริงเวลาทำ มันก็มีข้อขั้นตอนเหมือนกันนะ อย่างการตั้งกำหนดเป้าหมายเหมือนกันมันก็มีขั้นตอนมีรายละเอียดเหมือนกันมีวิธีการอ่าอย่างการเขียนบันทึกก็เหมือนกันการทำบัญชีรายรับรายจ่ายมันมีขั้นตอนของมันเหมือนกันแล้ววินัยยังไงจึงเรียกว่าวินัยเดี๋ยวค่อยมาเล่ากัน ส่วนข้อสุดท้ายก็คืออ่าข้อที่สี่สิ่งนี้จะขาดไม่ได้เลย ที่ขาดไม่ได้เลยคือการดูแลสุขภาพครับ ออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพถ้าทั้งหมดทั้งปวงของคุณถ้าคุณมีสุขภาพไม่ดีมันล่มสลายหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิถ้าคุณมีสุขภาพไม่ดีคุณทำไม่ได้นะคุณไอ <coughs> อย่างนี้คุณทำสมาธิมันไม่ได้ครับมันฟุ้งซ่านจิตมันฟุ้งไปหมดเลย ถูกไหมครับอ่าถ้าคุณเป็นหวัดอย่างนี้คุณไปทำสมาธิไม่มีทางฮะคุณไม่มีทางเกิดปัญญาแน่นอนอ่าถ้าคุณไม่สบายนะครับถ้าคุณปวดหัวตัวร้อนอะไรอะไรก็แล้วแต่ถ้าสุขภาพคุณไม่ดีคุณไม่มีทางเกิดในข้อที่หนึ่งได้แล้วถ้าเกิดสุขภาพคุณไม่ดีคุณไม่มีทางมาเขียนกำหนดเป้าหมายคุณคุณก็จะไม่อยากจะทำอะไรแล้วเพราะว่ามันสุขภาพมันไม่แย่แล้วต่อให้คุณมีเงินพันล้านหมื่นล้านแสนล้านคุณก็จะไม่ไม่มีอารมณ์อะไรแล้วเพราะคุณสุขภาพไม่ดีแล้วถูกไหมครับ ดังนั้นการดูแลสุขภาพจึงเป็นเรื่องใหญ่พอสมควร นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วการออกกำลังกายเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกลงไปเรื่องการดูแลสุขภาพการออกกำลังกายเหมือนกันนะอ่าแล้วก็ เอาละในสรุปนี้สี่ข้อกิจกรรมการดำเนินชีวิตขั้นพื้นฐานหรือ เรียกได้ว่าเป็นทฤษฎีการดำเนินชีวิตที่ดีของผมนี่นะผมอยากให้พวกคุณเอาไปลองปรับใช้ดูถ้าใครฟังแค่นี้แล้วก็พอนึกออกแล้วว่าเออต้องทำยังไงก็ลองทำดูได้เลยนะหรือถ้าใครสงสัยอยากจะปรึกษาอะไรต่อก็ inbox เข้ามาสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนเบอร์โทรเบอร์โทรของผมนะครับก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีก inbox เข้ามาเดี๋ยวผมติดต่อสามารถโทรคุยกันได้อะไรกันได้หมดนะ มีไลน์แอดมีอะไร ติดต่อกันง่ายๆครับเพราะผมตรงไปตรงมาผมเปิดกว้างครับตอนนี้ผม ผม เป็นสาธารณะแล้วตอนนี้ผมไม่ปิดกั้นแนวความคิดแล้วผมกลัวว่าชีวิตผมสั้น ผมไม่รู้ว่าผมจะตายเมื่อไหร่ อาจจะวินาทีนี้ วินาทีต่อไป วันต่อไปอาทิตย์ต่อไปก็ได้ผมไม่อยากเอาความรู้ไว้ที่ผมคนเดียวผมอยากแชร์แล้วผมอยากให้คนอื่นแชร์ด้วยนะครับว่าเผื่อมันเป็นจะจะเผื่อจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะแล้วทีนี้ สิ่งง่ายๆผมขอแถมว่าสิ่งง่ายๆที่ร่างกายต้องการทำนะในแต่ละวัน ก็คือ หนึ่งถึงเวลาตื่น ให้ตื่น ถึงเวลากินให้กิน ถึงเวลาทำงานให้ทำ ถึงเวลาพักผ่อนให้พัก แล้วถึงเวลานอนให้นอน ถ้าคุณทำสิ่งง่ายๆที่ร่างกายต้องการอย่างนี้ปุ๊บชีวิตคุณจะเป็นปกติ ร่างกายคุณจะปกติ แล้วเป้าหมายของคุณจะดำเนินไปเรื่อยๆค่อยๆก้าวไปทีละก้าวทีละก้าว ผมเชื่อได้เลยว่าคุณมีความสุขตั้งแต่คุณเริ่มทำทันทีนะเดี๋ยวนี้เพราะอะไร ถ้าเกิดคุณไม่ทำ ถ้าเกิดถึงเวลาตื่นคุณไม่ตื่นคุณก็จะตื่นสายพอตื่นสายคุณกินข้าวแม้แต่กินข้าวคุณก็จะกินไม่อร่อยใช่ไหมครับแล้วพอกินข้าวบางคนกินไม่ทันแล้วไปทำงานถ้าคุณกินไม่ทันคุณก็จะหิว ถูกไหมครับไม่อร่อยคุณก็กินไม่อิ่มมันก็หิวพอหิวคุณก็ทำงานไม่เต็มที่เห็นไหมครับมันเริ่มรวนแล้ว พอทำงานไม่เต็มที่คุณก็ต้องใช้เวลามากต้องเครียดแล้วคุณก็ไม่ได้พักพอไม่ได้พักคุณก็ล้าพอล้า คุณก็เหนื่อยไม่มีแรงที่จะทำในวันต่อไปแล้วมีหนำซ้ำคุณยังไปกินเหล้าไปเที่ยวเตะๆไปทำเรื่องไร้สาระที่ไม่เกี่ยวเนื่องกับการเอื้อประโยชน์ ให้สุขภาพคุณดีเอื้อประโยชน์ให้เป้าหมายของคุณสำเร็จ คุณก็ไม่นอนอีกนอนดึกอีกแล้วคุณจะตื่นเช้าได้ยังไงครับในวันถัดไปผมถามหน่อยต่อให้คุณตื่นเช้ามาคุณก็นอนหลับนอนหลับไม่เพียงพอมันก็จะรวนคือถ้าเกิดคุณทำในแต่ละอย่างที่ผมเล่ามาเนี่ย ผิดพลาดเวลาไปหมดเนี่ยชีวิตคุณจะรวนไปเลยในวันนั้นแล้วคุณอย่าลืมนะครับว่ามันส่งผลอะไรถ้าในวันนี้คุณรวนวันพรุ่งนี้มันก็รวนแล้วอาทิตย์ต่อไปมันก็จะรวนแล้วปีต่อไปมันก็จะรวนหลายๆคนจึงบอกว่าเอ้ยชีวิตฉันปีนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแล้วคุณน่ะทำอะไรบ้างที่มันเปลี่ยนแปลงคุณทำอะไรบ้างที่มันดีขึ้นหรือเปล่าคุณทำอะไรที่มันใหม่ๆหรือเปล่านี่นี่คือสิ่งสำคัญนะเอาละนี่คือทั้งหมดทั้งปวงที่ผมอยากจะแชร์ในวันนี้คือกิจกรรมพื้นฐานการดำเนินชีวิตหรือทฤษฎีการดำเนินชีวิตที่ดีข้อที่หนึ่งคือทำสมาธิเพื่อให้เกิดสติปัญญาข้อที่สองเอาสติปัญญานั้นมากำหนดเป้าหมายการดำเนินชีวิตแล้วก็ เขียนลงมันให้ชัดเจนเมื่อมีเป้าหมายการดำเนินชีวิตที่ชัดเจนก็ต้องมีวินัยแล้วก็ทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วสุดท้ายก็ต้องดูแลสุขภาพแล้วทำสิ่งง่ายๆที่ร่างกายต้องการให้ทำ แล้วผมขอแถมท้ายก่อนจากวันนี้คือ บอกให้คุณรู้ว่าความดีคืออะไรหลายๆคนรู้ว่าความดีมันต้องคืออะไรแต่มันไม่ครอบคลุม ใครมีข้อคิดแย้งเห็นแย้งไงแย้งมาเลย inbox เข้ามาคอมเมนต์มา ผมพร้อมยินดีแก้ไขปรับปรุงนะฮะ คือ การที่คุณทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าสิ่งที่คุณทำนั้นมีผล ต่อคุณในทางที่ดี และมีผลต่อคุณ ในทางที่ เป็นประโยชน์นะฮะก็คือการกระทำใดๆก็แล้วแต่เอาสรุปสั้นๆง่ายๆการกระทำใดๆก็แล้วแต่เมื่อกระทำแล้วตัวเองไม่เดือดร้อน คนรอบข้างไม่เดือดร้อนสังคมไม่เดือดร้อน ครบสามองค์ประกอบนี้จึงเรียกว่าความดี เอาละ ถ้าคุณทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ครบ ไม่เรียกว่าความดีผมยกตัวอย่างอีกจะจบแล้วก่อนจบ หนึ่งการกินข้าวคุณกินดีไหมครับ ดีแน่นอนเป็นถ้าคุณไม่กินข้าวคุณก็หิวแล้วคนนั่งกินด้วยกันดีไหมครับดีนั่นคือคนรอบข้างคุณแล้วสังคมมองการกินข้าวดีไหมดีแน่นอน แล้วตรงกันข้ามกัน เล่นการพนันคุณกำลังเล่นไฮโลทุกคนคงจะรู้ไฮโลไพ่ไฮโลการพนัน คุณเล่นคุณอาจจะสนุก ดีเพื่อนเล่นด้วยกันอาจจะสนุกดีแล้วสังคมมองการพนันดีไหมครับไม่ดีดังนั้นการพนันจึงบอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีการกินข้าวเป็นสิ่งที่ดีนี่นะครับ ข้อสรุปสั้นๆสิ่งง่ายๆแค่นี้บางคนมองข้ามบางคนไม่เข้าใจนะโอเคก่อนจากวันนี้ผมศราวุฒิ ชื่นชมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนนะครับแล้วถ้าใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์มา inbox ลงมาเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ